ยุงยุงยุง เรื่องของยุงที่มีแต่ความยุ่งยาก พาหะนำโรค สารพัดชนิดนำภัยนำพิษมาสู่มนุษย์ อ๋อมิน่าล่ะ เรื่องราวของคนถึงได้มีแต่ความยุ่งยาก คนหรือยุงแบบไหนจะยุ่งกว่ากัน ก็ต้องลองมาฟังเรียนวาทีวันนี้ คนแบบไหนร้ายกว่ายุง
ผมมีเพื่อนอยู่คนหนึ่งชื่อถาวรนะครับเขามักจะพูดเสมอว่ายุงร้ายแต่ว่าเมียเนี่ยร้ายกว่า เขาบอกว่ายุงเนี่ยเวลามันกัดเสร็จแล้วมันก็บินไป
อืม
แต่เมียนี่กัดแล้วไม่ปล่อย
โอ้โห
กัดแล้วกัดดะด้วย
อื้อหือ
และที่สำคัญคือเวลาเวลาที่ยุงกัดเนี่ยนะครับมันจะเป็นตุ่ม แล้วก็หายไปได้แต่เวลาเมียกัดเนี่ยเห็นแกเล่าให้ฟังว่าถึงขั้นบาดทะยัก นอกจากนั้น ธรรมชาติของยุงเนี่ยนะครับเวลามันกัดปุ๊บเราก็ตบมันได้ใช่ไหมครับ เมียกัดลองตบสิครับ คุณโย่งคงรู้ดีว่าเป็นยังไง คนประเภทที่สองที่เขาบอกว่าน่ากลัวกว่ายุงก็คือคนประเภทที่ยุงไม่กล้ากัด
โอ้โห
เพราะว่าเลือดนั้นอาจจะมีมาตรฐานทางศีลธรรมต่ำจนเขาไม่กล้าที่จะกัดถ้าเผื่อว่าเป็น
อื ม โอ้
กระทรวงอุตสาหกรรมก็คง ไอ เอส โอ ก็คงไม่กล้ารับรองมาตรฐาน คนประเภทที่สามที่ น่าจะร้ายกว่ายุง เรามักจะเห็นนักกฎหมายทนายความถูกกล่าวหานะครับเสมอว่าชอบทำดำให้เป็นขาวทำขาวให้เป็นดำในเวลาเดียวกัน ถ้าเผื่อเป็นรัฐบาลแล้วเกิดมีการกล่าวหาโดยใครก็ไม่รู้ท่านทั้งหลายคงเคยได้ยินว่าเป็นรัฐบาลทนาย
อืม
ขอให้ท่านทั้งหลายเห็น แล้วก็เข้าใจด้วยนะครับว่าในหมู่คนดีนั้นย่อมมีคนชั่วอยู่
อืมหือ
เพราะฉะนั้นการที่สภาทนายความออกมาดำเนินการเพื่อให้มีการขอโทษขอโพยได้เสร็จสิ้นลงไปแล้วเพราะฉะนั้นท่านคิดดูแล้วกันว่าถ้าว่าทนายร้ายใครร้ายกว่าทนาย
หวาย
เพราะฉะนั้นในหมู่คนดีก็มีคนชั่วในหมู่คนชั่วก็มีคนดีแต่สิ่งหนึ่งที่ผมกำลังวิตกกังวลมากๆก็คือเวลานี้นั่งไปตามนั่งรถไปตามถนนนะครับ จะเห็นได้ว่าเวลาที่ประเทศไทยเราจะออกกฎหมายนักกฎหมายจะออกกฎหมายนั้นการทำเป็นพระราชบัญญัตินั้นต้องผ่านสภาผู้แทนราษฎรสามวาระ ผ่านวุฒิสมาชิกสามวาระพระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัวลงพระปรมาภิไธยถึงจะเป็นพระราชบัญญัติเป็นกฎหมายได้เวลานี้ท่านนั่งรถไปตามถนนท่านเห็นไหมครับเขาเขียนป้ายกันเต็มไปหมดเลยสองข้างทางรับทำพรบ คุณรู้สึกไหมครับว่ามันเหนือกว่าสมาชิกสภาผู้แทนราษฎรสมาชิกรัฐสภาอีก ท่านเคยเห็นนักการเมืองเขาคุยกันบ้างไหมครับ บางทีเราเห็นนักการเมืองสองคนคุยกัน คนหนึ่งเขาบอกว่าเอ๊ะฉันจะทำอะไรเพื่อประโยชน์ของประเทศชาติได้ดี อีกคนหนึ่งเขาบอกว่าวิธีที่ที่ดีที่สุดที่เธอจะช่วยประเทศชาติได้คือนั่งเฉยๆ
เออ
บางครั้งการไม่ทำอะไรเลยก็จะช่วยชาติได้มากกว่าแม้จะเป็นนักกฎหมายหรือจะเป็นอาชีพใดก็ตาม
อืม โอ้โห
นักการเมืองครับ หลายท่านคงรู้จักดี เคโลรู้จักไหมครับ
อืม
เคโลนึกภาพเห็นหน้าไหมครับว่าเป็นใคร นึกกันเอาเองก็แล้วกัน ทางบ้านก็ช่วยช่วยกันนึกด้วย เคโลเขาเคยบอกว่าคนที่ร้ายกว่ายุงนั้น คือคนประเภทเอาดีใส่ตัว เอาชั่วใส่คนอื่น
วาย
ขอให้โนบิตะฟังไว้ด้วยกันแล้วกัน
วาย
ขอบคุณครับ
เวลานี้เลือกสรรกันหน่อยนะคะคนมีหลายประเภทเมื่อกี้บอกแล้ว นักกฎหมายก็มีเล่ห์กลของเขาไปเหมือนกันเพราะฉะนั้นเราจะรับอะไรเนี่ยรับเอาที่เป็นสาระและเป็นประโยชน์ต่อร่างกายได้แล้วในขณะเดียวกันให้อะไรที่เป็นประโยชน์ต่อสังคมได้เหมือนกันขอโทษนะคะถ้าพูดอะไรผิดไปและล่วงเกินนักกฎหมาย ผู้หญิงไทยสามารถขอโทษได้อย่างน่าชื่นตาบาน อยากดูว่าในวงการนี้มีบ้างไหมที่ที่เรียกได้ว่าเป็นส่วนหนึ่งของขยะของวงการเนี่ยหรือคนที่ร้ายกว่ายุงแบบไหนเนี่ยมีบ้างไหมจากคุณโย่ง
ทีวีวาทีต่อไปจะเป็นชั่วโมง แล้วก็มีต่อไปไม่ใช่ชั่วคราวนะครับ
ค่ะ
มีต่อไปผมอยากให้รายการดีๆแบบนี้อยู่นานๆ
รู้ได้ยังไง สาธุ
อ้าวเราจดมาตั้งเยอะใครขโมยอ่านไปหมดเลยเนี่ย เผลอไม่ได้ขโมยอ่านทั้งหมดเลย
แล้วไงเลยหลุดไปหมดเลยสิท่า
หลุดหมดเลยพี่เนี่ยไม่รู้ยังไงเนี่ย
ไอ้ไอ้ที่จดไว้ไม่เหลือแล้ว
ฮะ
ไอ้ที่จดไว้ไม่เหลือแล้ว
เนี่ยเนี่ยไอ้คนที่ขโมยอ่านเนี่ยร้ายกว่ายุงอีกนะเนี่ย
มาคำคำเอาแถวนี้ก็ได้
มันดูยุ่ง <laughs> ยุ่งตรงนางกันใหญ่อาจารย์ถาวรบอกว่าเมียร้ายกว่ายุงไหมถูกใจเหลือเกินอาจารย์ขอบคุณมากครับผมไม่กล้าพูดพูดแทนเทีย
เมียใคร เมียใคร
เมียผมนี่แหละครับ โอ้โห นะ ไม่รู้ว่าวันไหนเวลาไหนจะโมโหเราน่ากลัวยุงอย่างว่ากลางมุ้งยุงก็เข้าไม่ได้แต่คนสิครับ ใส่มุ้งลวดมีลูกกรงเหล็ก มันยังงัดเข้าไปได้
เออ
เห็นไหม ในคุกนะมีกรงเหล็ก ยังแหกออกมาได้ร้ายกว่ายุงไหม
อืม
ยังมีข่าวกันอยู่บ่อยๆว่ามีนักโทษแหกคุก
อืม
เมียผมแล้วไม่กล้าออกตลาดแล้วมีนักโทษแหกคุกที่ไร บอกทำไมไม่ออกอ่ะ บ้าสิขนาดคุกมันยังแหก ยุงเนี่ยไม่เคย ไม่เคยไม่เคยโกงที่ดินไม่เคยกินที่นาไม่เคยบ้าอำนาจ
เออเออเออ
จริงๆแล้วเรื่องแบบนี้ผมไม่ค่อยอยากยุ่งเพราะว่าเดี๋ยวมันยุ่ง ไม่ยุ่งดีกว่ามันจะได้ไม่ยุ่ง แน่จะบอกให้ยุงนี่มันแค่กินอิ่มแล้วมันก็ไปแต่คนที่เท่าไหร่ก็ไม่พอ
ในวงการเรามีไหม
มี มีเยอะแยะเลยแต่อยากให้พูดเลยเดี๋ยวมันยุ่งไม่ยุ่งดีกว่าจะได้ไม่ยุ่ง นะครับ ยุงกินเฉพาะเลือด แต่คนที่กินสารพัดสารเพกินเล็กกินน้อยกินนอกกินในกินโน่นกินนี่กินกระทั่งน้ำใต้ศอก
ว้าย ว้าย ว้าย
เห็นไหม ยิ่งร้ายกว่านั้นไปอีกกินบ้านกินเมือง
ว้ายโอ้โอ้
และพวกกินบ้านกินเมืองนี่ท่านสังเกตได้ง่ายๆเลย อาการมันจะบอกไอ้พวกนี้มันจะไม่ลุกไปทำมาหากินมันจะนอนอยู่กันน่ะ เคยได้ยินไหมนอนกินบ้านกินเมืองอ่ะ
เออเออเออ
คนเราเนี่ยจะชั่วจะเลวจะไม่ดีจะไม่มีชิ้นดีจะไม่เคยสร้างความดีสร้างแต่ความชั่วแต่คนคนนั้นน่ะอย่าไปว่าเขา เขามีประโยชน์ เขาสามารถจะทำให้ประเทศชาติดีขึ้นได้ ในบางเวลา อย่างเช่นเวลาเขาตาย
ถามจริงๆเหอะคนที่พูดเมื่อกี้เนี่ยที่ว่านอนกินบ้านกินเมืองก็ดีอะไรก็ดีเนี่ย
ครับ
มีไหมในวงการบันเทิง
ก็มีนอนไม่ค่อยช่วยกันทำมาหากินอะไรเงี้ย
เอองั้นพี่รู้แล้วอ่ะ พี่รู้แล้วล่ะ
นอนจนพุงอืดอะไรเงี้ย
พี่รู้แล้วล่ะพี่รู้แล้วพี่เห็นแล้วด้วยแล้วพี่ก็คิดว่าพี่รู้จักเขาแล้วด้วย อย่างน้อยก็มีมาคนหนึ่งอ่ะให้เราได้เห็น
แล้วไม่มีใครมาเลยนะเนี่ยวันเนี้ย
ไม่ใช่
เด็กในวันนี้คือผู้ใหญ่ในวันหน้า เด็กที่มีความกล้า วันหน้าต้องดีกว่าวันนี้ ผู้ใหญ่ในวันนี้คือผีในวันหน้า สวัสดีครับท่านผีทั้งหลายครับ เด็กนักเรียนมีหน้าที่เรียนหนังสือเรียนเป็นเรียน
อืม
เล่นเป็นเล่น สอบเป็นสอบ
อืม
บางคนไม่สอบครับ ไปเข้าส่ง ไปแก้บนพระเจ้าพระคุณเอ้ยถ้าลูกสอบผ่านนะลูกจะขอวิ่งรอบสนามสิบรอบ
อืม
แต่ตอนนี้กลัวหลวงพ่อไม่เชื่อ ลูกขอวางมัดจำไว้ก่อนหนึ่งรอบก็แล้วกัน ท่านผู้มีเกียรติที่เคารพครับ เชื่อไหมครับว่าทำไมเด็ก วัยรุ่นสมัยนี้เนี่ยต้องงมงาย เพราะมันงมงายตามผู้ใหญ่ อนาคตผมเชื่อว่าเด็กไทยทุกคนคงต้องอุ้มช้างวิ่งแก้บนทั่วประเทศไทยนะครับ
ว้าย
เพราะฉะนั้นผู้ใหญ่ที่ดี คุณพ่อคุณแม่ที่ดีทั้งหลายจะต้องสอนลูกให้รู้ให้เห็นว่าสอนลูกให้เห็นว่าอย่าเห็นกงจักรเป็นดอกบัว อย่าเห็นผิดผิดเป็นชอบ อย่าเห็นผีปอบเป็นแคทริยา อย่าเห็นมาชาติเป็นน้องใหญ่ อย่าเห็นสังทองสีใสเป็นชายชาตโยดมนะครับ
โอ้โห
ไอ้บางพวกที่ยกตีกันยกทีมตีกันยกพวกตีกันนี่ก็เหมือนกันนะครับเลือดสาดครับเดี๋ยวนี้ทางการเขามีวิธีการก็คือว่าพวกที่ยกพวกตีกันเนี่ยนะครับต้องให้ไปฝึกทหารแต่บางทีนะครับเดี๋ยวนี้พอมันไม่ยกพวกตีกันแล้วมันมีวิธีการใหม่ก็คือวิธีการประลองยุทธแปลกๆขี่มอเตอร์ไซค์บิดมอเตอร์ไซค์แข่งกันบิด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 นะครับเอาผู้หญิงซ้อนท้ายนะครับใครชนะได้ผู้หญิงไปปะโถเอ้ยผู้หญิงเหล่านี้นะครับเชื่อไหมครับผู้หญิงมีค่ามากมายมหาศาลทำไมไปทำตัวมีค่าแค่เป็นแค่ของรางวัลเขาเท่านั้นล่ะครับ
ว้าย
การแต่งกายก็เหมือนกันสังเกตดีๆครับเด็กวัยรุ่นสมัยนี้หัวจรดเท้าทรงผมมีกี่สีครับสีแสดสีเขียวสีเหลืองสีม่วงสีชมพูสีช้างครกสีช้ำเลือดช้ำหนองทั้งหลายนะครับแต่งตัวบางคนนะครับหน้าเหมือนประจวดเลยหัวก็เถิกฟันก็เหยินทำผมทรงแหลมๆเนี่ยก็หอยเม่นลอยผ่านหน้าไปไม่รู้จักอายเขาบ้างเลยเหรอนะครับ เสื้อก็เหมือนกันครับสายเดียวสายคู่มีสายไร้สายก่ออกยกเต้าหน้าสมเพศเวทนานะครับ เยาวชนไทยที่รักครับเกิดมาเป็นมนุษย์ทั้งทีต้องเอาดีให้ได้เดี๋ยวนี้อะไรต่อมีอะไรเขาก็ต่างชิงดีชิงเด่นชิงร้อยชิงล้านเพื่อที่จะได้มาซึ่งหนึ่งในดาวล้านดวงให้ได้เพราะนั้นเพราะฉะนั้นถ้าหากมัวทำตัวเป็นแสบคูณสองจะไม่มีสิทธิ์เข้ามาสู่สมาคมชมดาวได้เลยอย่าคิดว่าสนุกไปวันๆสุขสุดๆพุทธเล่นๆตีสิบยังไม่กลับบ้านเที่ยวสารแหน่โชว์ไปทั่ว
นั่น
หาความลับเฉพาะคนรู้ใจเพื่อให้ได้มาซึ่งคนที่ถูกใจใช่เลยและผู้ที่ชอกช้ำระกำใจก็คือคุณพ่อคุณแม่เจาะใจท่านดูซะบ้างแล้วจะรู้ว่าท่านรักเรามากแค่ไหนลูกชั่วบางคนหลอกลวงเงินพ่อแม่ไปใช้ในทางไม่ชอบไม่ควรคิดว่าเป็นเกมล่ามหาสมบัติสุดท้ายพ่อแม่ก็ต้องหาเกมแก้จนทำ ท่านผู้มีเกียรติที่เคารพครับครอบครัวทั้งหลายที่ยากจนระเบิดเถิดเทิงอยู่ในขณะนี้ก็เพราะไอ้ลูกชั่วเพียงบางคนเท่านั้นเองต่อไปนี้เยาวชนไทยที่รักครับนี่คือสัญญามหาชนเราจะสัญญากันว่าเราจะเป็นเด็กที่ดีจงรักภักดีต่อครอบครัวจงรักภักดีต่อชาติศาสนาพระมหากษัตริย์ให้สมค่าที่เราได้เกิดมาเหยียบย่ำบนผืนแผ่นดินไทยและนี่คือด้วยรักจากใจทีวีวาทีเพื่อปีสองพัน
ลงจนได้ขึ้นมาบอกว่าเ, เด็กนักเรียนบางคนเวลานี้ลุ่มหลงและหลงไหลไปในทางที่ไม่ถูกไม่ควรจะสอบแทนที่จะดูหนังสือไปดูหมอจะสอบแทนที่จะท่องตำราไปเข้าทรงแล้วบางคนนั้นหมอแนะนำให้อุ้มช้าง แล้วก็ใช้วิธีอะไรนะอุ้มช้าง แก้บนนี่ ขอโทษวงเล็บไว้เป็นที่เข้าใจเฉพาะที่นี้นะคะอย่าบอกให้ใครรู้เข้าใจว่าเป็นเด็กนักเรียนหญิงเท่านั้นนะคะ เออ เพราะเรายังไม่เคยเห็น ว่านักเรียนชายอุ้มช้างลงหน้าหนึ่งหนังสือพิมพ์เลยเราเห็นแต่นักเรียนหญิงนะ และต่อไปนี้ เราก็มีนักธุรกิจกระสุนติดติดขัดขัดหรือเปล่าไม่ทราบอาจารย์ถาวรโชติชื่นค่ะ
ผมต้องขอแก้ข่าวซะก่อนนะครับเพราะว่าอาจารย์สุรวัฒน์นะครับมาบอกว่าอะไรนะผมเป็นตัวเป็นคนเริ่มต้นพูดนะครับหาว่าอะไรเรื่องเรื่องของเมียเรื่องของอะไรเนี่ยนะฮะแล้วก็ว่าอะไรนะฮะยุงกับเมียเมียกัดนะฮะแล้วตบเมียตบยุงอะไรเงี้ยนะผมไม่เกี่ยวเลยนะครับเพราะว่าผมเพียงแต่ยกภาษิตว่ายุงร้ายกว่าเสือแต่เมียเนี่ยร้ายกว่ายุงมาเข้ามาในมุ้งได้ผมพูดแค่นี้นะฮะเรื่องกัดเรื่องตบนี่ผมไม่เคยพูด
อาจารย์พูดเองอ่ะ อืม อืม
นะฮะผมเองเนี่ยนะครับกับเมียเนี่ยนะครับผมให้เกียรตินะสุภาพเรียบร้อยไม่เคยนินทาว่าร้ายเมียที่ไหนเพราะเมียสั่งห้ามไว้
อืมน่า
ผมให้เกียรติมาตลอดไม่เคยนอกคำสั่งเลยนะครับเพราะฉะนั้นที่พูดมาทั้งหมดผมต้องแก้ข่าวให้ดีเพราะมันเกี่ยวกับสวัสดิภาพในความปลอดภัยในชีวิต คนคนเราต้องต้องยึดตรงนี้ไว้ก่อนนะครับส่วนเด็กนักเรียนเนี่ยนะครับเห็นได้ชัดเลยนะครับเด็กเด็กชายสัตกรเนี่ยนะครับนะก็เรียกว่ารอบรู้มากเลยนะครับนะทีวีทุกเรื่องเอามาร้อยเรียงเป็นเรื่องได้หมดเลยนะครับผมเองเนี่ยครับเป็นนักธุรกิจนะครับนักธุรกิจเองเนี่ยนะครับร้ายและคนนะครับก็ร้ายยิ่งกว่ายุงนะฮะเพราะว่าอะไรฮะเพราะการทำธุรกิจเนี่ยนะครับบางคนก็ไม่ซื่อสัตย์ในการทำงานนะเขาเรียกว่าอะไรฮะซื่อกินไม่หมดคดกินไม่นานแต่บางคนบอกซื่อกินไม่หมดแต่มันอดอดอยากอยาก
อืมฮึ
เพราะนั้นเอาได้เอาไว้ก่อนนะครับแล้วบางทีนักธุรกิจเองนะครับก็ต้องผจญกับความลำบากของคนที่ไม่ซื่อสัตย์นะฮะอย่างผมเองเนี่ยนะครับมีห้างสรรพสินค้าอยู่ผมก็ต้องดูแลเชื่อไหมครับบางทีของหายเนี่ยจับกันไม่หวาดไม่ไหวนะฮะแล้วมีอยู่ครั้งหนึ่งเกือบแย่ครับไม่รู้จะแก้ยังไงนะฮะก็แผนกเสื้อชั้นในสตรีนะครับนะยกทรงนะฮะหายนะเราก็ค้นกันทุกวันเลยเย็นก็ค้นใครเอาติดกระเป๋าติดกระเป๋าไม่มีเลยนะครับไล่จับกันอยู่หลายเดือนกว่าจะรู้ความจริง
อืม ฮะ จับอะไร
นะจับจับว่าใครขโมย
อ๋อ <laughs> เห็นไหมเห็นไหมเรามีคนเข้าใจแบบเดียวเราเป็นเพื่อนกับเราอ่ะ
นี่แหละเพราะฟังคุณโย่งเยอะก็เป็นอย่างเงี้ย ใช่ไหม
ชักระแวง
เออชักระแวงใครระแวง
นู่นทางโน้นครับ
พนนใช่ไหม ชักไม่รู้ใครระแวงใครนะครับพยายามจะตรวจค้นหาว่าใครมันขโมยใครมันขโมยหาไม่ได้ครับเย็นลงก็เช็คหมดทุกคนกระโปรงกระเป๋านะแม้กระทั่งในกระเป๋ากางเกงในกระเป๋าอะไรต่างเช็คหมดไม่เจอครับกว่าจะรู้ความจริงเป็นไงฮะใช้วิธีนี้ครับตอนเช้ามาทำงานไม่ใส่มา ใส่กลับตอนเย็นใครจะไปนึกใช่ไหมครับเลยต้องตั้งแผนกใหม่คอยตรวจตอนเช้า ใส่มาหรือเปล่านะครับปรากฏว่าตั้งแผนกได้ไม่กี่วันยุ่งกันอีกครับมีคนสมัครขอทำหน้าที่นี้ ทะเลาะเบาะแว้งกันในบริษัทในที่สุดผมก็เลยจำเป็นครับ ต้องรับซะเอง เมื่อเมื่อจะทำความดีนะครับในที่สุดเนี่ยนะครับชีวิตก็หนีไม่พ้นตรงนั้นนะครับเพราะฉะนั้นแทนที่จะไป เทารัดเอาเปรียบไปกอบโกยอะไรมากมายเนี่ยนะครับในที่สุดเนี่ยเราก็ไม่มีอะไรนะครับไปก็ต้องไปมือเปล่าเหมือนเรามานะครับก็คงอยากจะให้ทำแล้วทำด้วยคุณธรรมนะครับฝากชื่อไว้กับสังคมกับประเทศนรชาติวางวายมาลายสิ้นทั้งอินทรีย์สถิตทั่วแต่ชั่วดีประดับไว้ในโลกาครับ